สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนะครับชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตา ให้กับคุณตลอด ท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในดวงดาวในดวงชะตาในช่วงเดือนนี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรอยู่จุดสุภะตั้งแต่วันที่14แล้วนะครับฉะนั้นครึ่งเดือนหลัง นะคันลองการเดินไปในด้านของสิ่งต่างๆนะครับนะของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น นะมีโอกาสดีๆตรรกะกรอบความคิดสติปัญญาความทรงจำการเดินไป แห่งชีวิตนั้นนะครับสามารถทิ่มแทงในสิ่งต่างๆนะครับต่อสู้หรือว่าเกิดอุปสรรคใดๆนะครับจะมีสิ่งต่างๆมาคลี่คลายปัญหาด้วยปัญญาของคุณ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่จุดสุภะ นะครับนะชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ให้ไปศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้เข้าไปเข้าใกล้ศาสนา นะครับนะให้ไปเข้าใกล้สิ่งดีงามนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะให้ไปเข้าใกล้สิ่งดีๆนะครับจะเกิดสิ่งดีๆผลักดันชีวิตนะด้วยกระแสของดาวพฤหัสบดีที่ทำมุมที่ดีต่อดวงชะตา นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น สิ่งดีๆบังเกิดสิ่งดีๆก่อสิ่งดีๆสร้างนะครับการสร้างสิ่งดีๆ นะครับนะจะได้รับการเกื้อหนุนจากอิทธิพลดวงดาวนั้น2เท่านะครับในช่วงนี้ นะชาวพฤษภเนี่ยเอาไปก่อไปสร้างนะครับนะการทำอะไรต่างๆหรือว่าถ้ามีการแข่งขันการดำเนินอะไรต่างๆในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เกิดสิริมงคลผลักดันชีวิตแน่นอนนะครับมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแน่นอนนะครับ ในด้านของดวงชะตาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือว่า คนที่อยู่ใกล้ตัวที่อาวุโสกว่าจะเริ่มดีกับคุณนะครับหรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับวัยเรียนวัยศึกษานะครับถ้ามีการสอบการแข่งขันการเรียนการเขียนการอ่านนะครับเกิดสิ่งดีๆผลักดันชีวิตนะคือสิ่งดีๆผลักดันดวงชะตา นะครับลาภผลจะเกิดขึ้นมาจากผู้ใหญ่ลาภผลจะเกิดขึ้นมาจากการศึกษานะครับการต่อเติมปัญญานะครับต่างๆหรือว่าไปศึกษาอะไรในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นได้องค์ความรู้ที่ดี นะครับได้สื่อที่ดีได้ครูอาจารย์ที่ดีนะครับมาผลักดันสติปัญญาก่อให้เกิดความบริบูรณ์แห่งชีวิต ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นนะครับยังโคจรอยู่ในมุมไม่ดีนั้นนะครับให้กับดวงชะตา นะครับนะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับอาจจะมีคน มาก้าวก่ายมาจ้องจับผิดนะครับคนนินทา นะครับนะหรือว่ามีคนมาหาเรื่องนะครับในช่วงนี้เขาก็จะแพ้ภัยคุณไปเองแหละนะครับถ้ามีประเด็นใดๆนะครับฉะนั้นแล้วอย่าไปโต้แย้งขัดแย้งกับใครหรือว่าในดวงดาวเนี่ยมันบอกว่า คุณจะได้บุกเบิกได้ทำอะไรยากๆนะการดำเนินการทำอะไรต่างๆในช่วงนี้นั้นนะครับ ถึงแม้มันจะยากมันจะเป็นอุปสรรคต่างๆนะครับนะคุณจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆนะครับได้ดีต้องระวังสุขภาพการเจ็บป่วยของตัวเราเองนะครับนะแล้วก็ถ้ามีบุตรบริวารก็ต้องระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยช่วงนี้คุณจะมีหัวคิดไปในทางการเกิดไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่ช่องทางใหม่ หรือมีความคิดอยากจะผลิดอกออกผลอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับดวงชะตา การเดินทางไกลเกิดขึ้นให้กับดวงชะตานะมีเหตุการณ์ให้จรรีออกจากที่เดิมนะครับหรือเดินทางระยะสั้นๆบ่อยขึ้นมีการให้ใจร้อนมากขึ้นใจรุ่มร้อนมากขึ้นคุณอาจจะได้ทำ ในอะไรบางอย่างที่คุณไม่อยากจะทำแต่คุณจำเป็นต้องทำ ก็ได้ นะครับจะเป็นลักษณะนั้น จะมีเหตุการณ์ให้มีคนในครอบครัวเอาใจมาผูกพันกับวิถีความเป็นไปในชีวิตกับคุณมากเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับมาให้ความผูกพันใส่ใจกับชีวิตในด้านของการเงิน นะนี่เรื่องทั่วไปนี่เจาะขึ้นกันในเรื่องของการเงิน การเงินการทองในช่วงครึ่งเดือนนี้รายจ่ายของคุณนั้นจะค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่วันที่ นะครับ16พฤศจิกาไปจนถึงวันที่24พฤศจิกายนชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับระวังรายจ่ายระวังเสียเงินไปกับของเสียหายนะครับของพังหนี้สินคดีความนะครับหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างให้เสียเงินแบบคาดไม่ถึงเรื่องจุกจิกรบกวนริดรอนบั่นทอนเงินเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศี นะครับพฤษภนะครับดวงชะตาในด้านของดวง นะครับไปปลายเดือนท่านใดที่มี คู่ครองมีคนรักมีโอกาสได้รับผลได้ผลประโยชน์ทางการเงินหรือว่าท่านใดมีคู่ค้าขายคู่สัญญาเขาพร้อมที่จะนำเงินมาให้หรือว่าเขาพร้อมที่ช่วยเหลือสร้างเงินสร้างทอง หรือมีคู่คุณจะได้เงินจากคู่นะครับนะบางท่านจะเป็นผู้ชายเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามนะหรือเสียเงินไปกับบ้านรถหลักทรัพย์นะครับเกิดขึ้นนะครับนะในดวงชะตานั้นอาจจะได้ เป็นลักษณะของเสียเงินไปกับการสังคมนะช่วงเดือนนี้ครึ่งเดือนนี้มีการเสียเงินไปกับการสังคมรายจ่ายที่ไม่ได้ เป็นรายจ่ายที่เป็นซื้อของเข้ามาสู่ตัวนะครับเป็นรายจ่ายไปกับเพศตรงข้ามนั้นนะครับเกิดสิ่งดีๆแก้ไขไปกับคนอื่นนะครับนะเกิดสิ่งดีๆผลักดันให้กับชีวิต นะครับช่วงนี้นั้นในดวงชะตาอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะมีเด็กมาชอบ คุณจะได้กินเด็กนะครับมีเด็กมาชอบคุณนะครับ นะสำหรับคุณไม่มีคู่ นะครับคุณไม่มีคู่เนี่ย นะในดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสมีเด็กมาชอบนะได้กินเด็กหรือเจอใครบางคนจากงาน หรือมีกิจกรรมบางอย่างนะครับกับงาน นะครับให้ได้เจอใครบางคนทางการงาน นะครับ นะในดวงชะตายังเอื้อให้ท่านใดที่มีคู่นะครับ คู่ของคุณจะโฟกัสไปในเรื่องถึงความมั่นคงมากขึ้นคู่ของคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้และลาภผลต่างๆเขามากขึ้นด้วยในดวงชะตา ท่านใดที่มี เป็นลักษณะคือจะได้โชคจากเพศตรงข้ามในช่วงครึ่งเดือนหลังถ้าซื้อหวย นะครับซื้อหวยครึ่งเดือนหลังเนี่ยให้ซื้อเลขอายุแฟนพ.ศ.เกิดแฟนพ.ศ.เกิดคนรัก นะครับหรือพ.ศ.เกิดหุ้นส่วนธุรกิจก็ได้นะครับนะหรืออายุอะไรเงี้ยเลขเกี่ยวกับคนรักอะไรเงี้ยเลขรถเลขบ้านเขาเลขมือถือเขาถ้าเลขจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับนะชาวพฤษภ ในดวงชะตายังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะดาว ราหูเนี่ยยังทับดวงชะตา นะครับนะในดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ จับงานต่างประเทศธุรกิจออนไลน์ธุรกิจมีการบุกเบิกอะไรใหม่ๆนะครับเกิดชื่อเสียงมีความสำเร็จนะยิ่งดู เป็นงานอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำนะครับจะมีการ ริเริ่มหรือทำอะไรต่างๆกับสิ่งใหม่ๆจะเป็นสิ่งที่จะมีความสำเร็จกับคุณเป็นอย่างดี หรือท่านใดที่กำลังตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนชีวิตนะครับตัดสินใจในช่วงหลังจากนี้ไปครึ่งเดือนไปนี้นะครับนะมีโอกาสที่ตัดสินใจถูกทำถูกนะครับนะในดวงของคุณ นะระวัง สิ่งที่ต้องระวังคือนะครับเราอย่าไปรับอะไรจากของคนแปลกหน้าในช่วงนี้นะครับเช่นวัตถุมงคลที่ไม่ทราบที่มาที่ไปก็อย่าไปรับระวังเจอของไม่ดีเข้ามานะครับระวังโดน สิ่งอัปมงคลอะไรบางอย่างเข้ามาหาตัวได้ง่ายนะครับนะแล้วอย่าไปรับนะในช่วงครึ่งเดือนนี้ นะครับ นะท่านใดที่ เกิดลัคนาราศีพฤษภนะก็ไปผลักดันสิ่งดีๆนะครับนะเพราะดาวศุภเคราะห์ยกทำมุมที่ดีต่อดวงชะตาแล้ว เอาไปก่อไปสร้างไปผลักดันชีวิตเอาเป็นเครื่องจูงจิตใจเอาคำพยากรณ์เป็นเครื่องจูงจิตใจสร้างโอกาสสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ